ออกไปไหนแล้วนะ ในตึกมาแล้วนี่
เหี้ยมาจากไหน
ชาร์จไง
<laughs> หนึ่งนัดเน้นเน้น
มึงซ้ำมันเลยเหรอวะ
อ่ะ
ระเบิดใคร
เอ้า
เออ
อุ้ยกูอีกแล้วเหรอ มันซ้ำกูแน่
โอ้แม่
กูกดอยู่
ออฟออฟ
งไม่โดน
กูกดอยู่
ออฟออฟออฟวิ่งมาชุบกูหน่อยกูจะเล่นด้วย
ไม่ทันแล้วเอ้ยพวกมึงรีบตายใช่ไหมไปเกิดใหม่ไอ้สัตว์ ตามไม่หนี
ไอ้เหี้ยออฟ
เฮ้ยเกิดทันป่ะ
ทัน
ยังยังวงบีบไปสุด
เฮ้ย ช่วงสอง
กูไม่ได้อ่ะ
เกิดไม่ได้ไอ้ตาดคนละช่วงไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เกิดอ่ะ
<laughs>
What the fuck
เหี้ยแล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ยออฟ
แม่ง เร็วมากครับ เต็มหลอกออฟให้ยิง
กู report ไปออฟแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ปั๊มยาก่อนปั๊มยาได้
ตอนนี้มันยิงโอ้
มาละเจมาละ บนหัวกูเลย
เอาฟันดักมุมตัวเองด้วย
อืม
คนละเฟสเหรอวะ